อะไรของเธอเนี่ยอย่ามายุ่งเอ้ย กูไปไหนมาก็ได้กูโตแล้ว มึงจะมายุ่งอะไรกับกูทุกเรื่องเนี่ยฮะ ไปไหนก็ไป เฮ้ย
ตัวเอง พาไปดูหนังหน่อย
หนังอะไรคนไม่ว่างคุยกับเพื่อนอยู่เนี่ยไปดูคนเดียวสิจะอะไรนักหนากับหนังเนี่ยฮะ
นะ พาไปหน่อย
คนติดทุลงทุระอยู่คุยกับเพื่อนอยู่ไม่รู้เรื่องรู้ราวหรือไงเนี่ย
เอา พาไปหน่อยสิ นะ ไม่มีเพื่อนไปอ่ะ พาไปหน่อย
โอ้โหอะไรของเธอเนี่ย ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ยฮะ จะไปไหนก็ไปไปไป น่ารำคาญว่ะ
เอ้า เป็นอะไรของเขาเนี่ย ตัวเอง พาไปซื้อของหน่อย
บอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ว่างฮะคุยงานคุยการอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอะไรก็พาไปนู่นไปนี่โตกันป่านนี้แล้วหัดไปเองบ้างทีอะไรของเธอนักหนาเนี่ยฮะ เฮ้ย
เขาไปไหนของเขานะ ป่านนี้ยังไม่กลับเลย อ้าว ตัวเอง กลับมาแล้วเหรอ
เออ เอออยู่ไหนวะ เรน
โอ้โห ไปเมาที่ไหนมาเนี่ย หืมกลิ่นหึงเลย รู้ไหมว่าเป็นห่วงเนี่ย จนป่านเนี่ยเพิ่งกลับบ้านน่ะ ป้าไปอาบน้ำอาบท่า
อะไรของเธอเนี่ยอย่ามายุ่งเอ้ย กูไปไหนมาก็ได้กูโตแล้ว มึงจะมายุ่งอะไรกับกูทุกเรื่องเนี่ยฮะ ไปไหนก็ไป เฮ้ย
ทำไมตีเป็นคนแบบเนี้ย เขาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย
ตัวเอง ที่ผ่านมาเขาขอโทษนะ แล้วก็เรื่องเมื่อวานด้วย ที่ทำให้ตัวเองเสียใจ นี่สัญญาว่าต่อจากนี้ไปนะ จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกแล้ว เรามาเริ่มต้นใหม่กันนะ ตัวเองเขาซื้อของกินมาฝากเยอะแยะเลย นี่มีผลไม้ด้วยนะ โอ้ยแล้วก็มีขนมด้วย นี่ตัวเองจำได้ไหมขนมสายไหมอ่ะที่ตัวเองชอบกินอ่ะตอนเป็นเด็กอ่ะตอนที่เราคบกันใหม่ๆน่ะนี่แล้วก็มีขนมถั่วตัดด้วยนะ เนี่ยเขาตั้งใจหามาให้ตัวเองเลยนะ รู้ไหมว่าเขารักตัวเองมากเลยอ่ะ หลังจากนี้ไปอ่ะจะทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุดเลย สัญญาว่าจะเป็นคนดีของตัวเอง แล้วก็จะเป็นแฟนที่ดี
เขาก็รักตัวเองนะ แต่มาพูดวันนี้ มันสายเกินไปแล้วล่ะ อย่ามาบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่ได้ยิน